สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้โดโด้นะครับ อาศัยอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ แต่อันนี้นะครับเพื่อนพามาดูนะครับ ญาติ
Oh Buddha.
บอกเลยว่าวิวสวยมากนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่แม่น้ำของ Luzern นะครับ อยู่บนเขานะครับโรงแรม บอกเลยว่า ถ้าคนไหนอยากมาพักผ่อนหน้าร้อนนะครับที่สวิตเซอร์แลนด์บอกเลยว่าสวยมากนะครับ อันนี้เป็นอีกเมืองหนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ คือ Luzern ครับ บอกเลยว่าวิวสวยมาก สวยมากนะครับ อันนี้เราอยู่บนโรงแรมนะครับ ของสวิตเซอร์แลนด์นั่นคือวิวข้างล่างนะครับ บอกเลยเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวแชร์ประสบการณ์ให้ดูนะครับ
So gut erinnern.
ว่า
Andermatt voraus, nachher raus.
สวิตเซอร์แลนด์สวยแค่ไหนนะครับ นี่ บอกเลยครับ ว่าโอ้โห ต้องตะลึงนะครับ ถ้ามาหน้าร้อนแล้วต้องตะลึงมากนะครับ บอกเลยนะครับ ว่าที่นี่สวยจริงๆครับ อันนี้ก็รอบๆนะครับ สวยมากครับ โอเคนะครับ ทริปนี้มาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้าไปเที่ยวที่ไหนใหม่ใหม่ๆนะครับ ที่เขาเปิดใหม่ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทอดสดให้ดูอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ